นี่เราก็มาทำคลิปยาวสักหน่อยนะคะ ไม่ได้ทำคลิปยาวมาหลายวันแล้ว ไม่ได้ออกไปข้างนอก มาดูนะคะ ฟักทอง ฟักทองอยู่ในตู้เย็นนานเกิน อยู่ในตู้เย็นนานเกิน เห็นไหม จนเป็นราขึ้น อยู่ในตู้เย็น วันนี้อากาศน่าจะเจ็ดองศาไหมไม่รู้นะ ฝนตก กลางคืนก็ฝนตก ตื่นเช้ามาก็ยังอยู่แบบนี้ค่ะ วันนี้ว่าจะออกไปข้างนอกอยู่ วันนี้ใส่จะไปซื้อของเพราะว่าพรุ่งนี้วันเกิดแฟนแล้วพรุ่งนี้วันที่เก้า วันเกิดเขา ก็เลยจะไปแล้วก็ใกล้เขาก็จะมีตรงแถวบ้านที่เขาจะมีงานด้วย มีงานเก้ากับสิบแต่ไม่รู้ว่าฝนตกหรือเปล่าถ้าฝนตกก็ไม่ได้ไป ถ้าฝนไม่ตกก็จะออกไปข้างนอกอยู่ ไปเดินงาน ไปดูงานคริสต์มาสของเขาเนาะ ยังไม่เห็นเลยว่าเขาจัดแต่งจัดไฟแบบไหนบ้าง ก็จะไปเที่ยวไปเดินดูสักหน่อย ไปดูบรรยากาศคริสต์มาสนะคะ แต่ว่าตรงแถวบ้านเขาจะจัดก่อนไง จัดก่อนคริสต์มาส ที่นี่เขาก็จะทำก่อนเนาะ มันเป็นหมู่บ้านนะเนาะ ถ้าเป็นหมู่บ้านเขาก็จะจัดก่อน ก็ไปเดินเล่นไปเที่ยว เพราะว่าใกล้คริสต์มาสเขาจะมีล่วงหน้าก่อนคริสต์มาสกี่วัน ก็ประมาณหลายวันอยู่เนาะสิบกว่าวันเนาะ แต่ว่าอาจจะเป็นแบบหมู่บ้านเล็กๆอะไรเงี้ยเขาก็จะเริ่ม เริ่มทำเริ่มจัด แล้วก็จะมีอีกแห่งหนึ่งก็จะเป็นที่ที่ม้ง ก็จะไกลบ้านสิบกิโล อันนี้เราก็มาคุยกันไปนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งอะอาบน้ำเสร็จเรียบร้อย ก็จะออกไปข้างนอก วันนี้รู้สึกเสียงแห้งๆนะ เสียงมันแห้งๆ อันนี้ก็เลยมาทำคลิป สักสองสามนาที พอไม่ได้ทำคลิปยาว ก็ไม่ได้นั่นด้วยเนาะ มาทำคลิปยาว ต้นไม้ใบไม้เริ่มจะร่วงแล้ว ไอ้ต้นกีวีเริ่มจะหมดแล้ว ใบใบเริ่มร่วงแล้ว สิบเอ็ดโมงแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้า อากาศก็ฝนตกอยู่นะวันนี้คิดว่าฝนน่าจะตกอยู่ ใส่แว่นก่อนเด้อ ใส่แว่นด้วยนะคะ ไปไหนแล้วก็ไป กว่าจะได้ออกจากบ้านก็ประมาณเที่ยงบ่ายโมงนู่นแหละ น่าคิดว่าน่าจะเที่ยงบ่ายโมงช่วงนี้แหละ ดูบรรยากาศสิ มันก็จะมืดครึ้มเนาะ มันก็ บรรยากาศ เวลาหนาวมันออกไปข้างนอกไม่ได้เนาะ เราก็จะอยู่ในบ้านแบบเนี้ย ก็จะมองอยู่ แต่แต่ดีที่ว่ามันมีให้เรามองไปเห็นวิวเห็นต้นไม้บ้าง มันก็ทำให้เราดูว่าเออบรรยากาศข้างนอกได้บ้าง ไม่ได้อยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวนะเห็นไหม ก็ยังเห็นต้นไม้อะไรบ้าง วิวนิดหน่อย ยังดีที่ว่ายังเป็นกระจกเนาะที่นี่เขาก็ยังทำเป็น เขาเรียกอะไรลาเวนด้าถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศสเนาะ เป็นกระจกให้เรามองตามสวนตามต้นไม้มองข้างนอก เห็นวิวข้างนอกได้บ้างเลย ดูวิวทิวทัศน์ บรรยายนะคะวันนี้นะคะ แค่นี้นะคะ ไปนะคะ บ๊ายบายนะคะ